มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน หรือสสน.และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาว จัดการฝึกอบรมหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพของบุคลากรในการใช้ระบบเฝ้าระวังและการเตือนภัยครั้งที่สาม ณ โรงแรมเอราวัณแขวงจำปาสัก โดยมีท่านสุณเดช สุขเจริญ รองหัวหน้ากรมแผนการและการเงินประธานคณะรับผิดชอบ และทำงานร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นประธานฝ่ายสปป.ลาว และนายนิติทัศน์ เหล่าบวรเศรษฐี ผู้จัดการแผนกวิเคราะห์ข้อมูลสายงานปฏิบัติการภัยพิบัติมูลนิธิเป็นตัวแทนฝ่ายไทย สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาว จากส่วนกลางและเจ้าหน้าที่ประจำแขวงจากสะหวันนะเขต แขวงจำปาสัก แขวงคำม่วน แขวงไซกอง แขวงสาละวัน แขวงอัตตปือ และตัวแทนจากเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง จากแขวงบริคำไซ ไสยบุรีจำนวน สามสิบ คนเข้าร่วมครับ เนื้อหาในการฝึกอบรมนั้นมีจุดประสงค์ในการถ่ายทอดความรู้ทางเทคโนโลยี เพิ่มทักษะการใช้งาน และการบำรุงรักษาสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ รวมทั้งได้เรียนรู้ติดตามข้อมูล การคาดคะเนและการสรุปรายงานสถานการณ์ เพื่อเตรียมรับมือกับอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นกับการเสวนาแลกเปลี่ยน ข้อคิดเห็นการฝึกอบรมในครั้งที่สามที่ผ่านมา โดยมีท่านดอกเตอร์สรจักรเกษมสุวรรณ ประธานคณะอนุกรรมการพัฒนาความร่วมมือ เพื่อการเฝ้าระวังการเตือนภัยและการบรรเทาทุกข์จากปัญหาอุทกภัยในสปป.ลาว ฝ่ายไทย กับท่านนางภักกวรรณ พิสมัย หัวหน้ากรมแผนการและการเงิน ท่านนางอุทร เพชรหลวงศรี หัวหน้ากรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาว เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ครับท่านดอกเตอร์สรจักรเกษมสุวรรณได้ให้ความเห็นและข้อเสนอแนะจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับ ว่าด้วยการทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความภาคภูมิใจ หวงแหน และพร้อมมีส่วนร่วมในการปกป้อง ป้องกันอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเอง ทั้งนี้เรื่องของการติดตั้งสถานีโทรมาตรเพิ่มเติมในอนาคต ขอให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทำงานร่วมกับส่วนกลางและสสน.เพื่อประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยในพื้นที่ และจุดที่จะติดตั้งเสาโทรมาตรเสนอต่อที่ประชุมสองฝ่าย รวมทั้งขอให้พิจารณาเรื่องการขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชน ในการติดตั้งสถานีโทรมาตรอีกช่องทางหนึ่งครับ ทั้งนี้ครับทางมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาอาสาสภากาชาดไทย ได้สนับสนุนงบประมาณในการติดตั้งสถานีโทรมาตรจำนวน สิบเอ็ด สถานี กระจายตัวครอบคลุมตั้งแต่ตอนเหนือสุดก็คือแขวงบ่อแก้วไปจนถึงตอนใต้สุดก็คือแขวงสาละวัน แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนระยะที่สองทางมูลนิธิและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสปป.ลาวได้ทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเพื่อการเฝ้าระวังการเตือนภัยและการบรรเทาทุกข์จากปัญหาอุทกภัยร่วมกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับโดยจะติดตั้งสถานีโทรมาตรเพิ่มเติมอีก เก้า สถานีใน หก แขวงและจัดการฝึกอบรมให้แก่เจ้าหน้าที่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสปป.ลาวจำนวน สาม ครั้งใน สาม ภูมิภาคของสปป.ลาวได้แก่ภาคกลางจัดขึ้นที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนครหลวงเวียงจันทร์ภาคเหนือจัดขึ้นที่แขวงหลวงพระบางและภาคใต้จัดขึ้นที่แขวงจำปาสัก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอท คอม